ค่าพลังคุ้มทรัพย์จากธรรมชาติ บานเย็นใช้แล้ว รากขาว รากยาว รากแข็งแรง รากกินปุ๋ย
ปุ๋ยเนี่ยที่ใช้อยู่อะค่ะลดไปครึ่งนึงเลยนะ เราไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยเยอะเหมือนเมื่อก่อนนะคะแล้วต้นอ้อยนี่จะเขียวตลอดเลยนะคะแต่พอเราไปใส่แล้วคือไอ้ข้อระหว่างข้อมันยาวขึ้นแล้วก็มันอ้วนดีใจมากค่ะก็คือมันมีเปอร์เซ็นต์ความหวานของน้ำตาลอะเยอะ
เมื่อก่อนที่แปลงนี้เราใช้ปลูกไอ้หญ้าแคนกูล่าซึ่งที่ถ้าปลูกหญ้าแคนกูล่าแล้วทำให้ดินมันเสียโอกาสที่จะขาดทุนมันสูงดินก็แข็งเหมือนเดิมมากเนี่ยดินแข็งมาก นะ แต่ดูฮะนี่คือพืช5 วันนะครับเขากินปุ๋ยแล้ว รากเขาเนี่ยสามารถหากินได้ปกติแล้ว แค่เพียงระยะเวลา5 วันดูสภาพ ต้นมะเขือเทศจะให้สังเกตนะครับ ว่าดินแปลงนี้มันเค็มด้วยถ้าเรามองห่างๆเนี่ยเราก็จะไม่เห็นลูกมันหรอก แต่ถ้าเรามาใกล้ๆนะครับขอโทษนะฮะข้างในเนี่ยคือลูกมะเขือเทศทั้งนั้นนะครับบอกเลยว่าที่ตรงนี้เค็มครับที่เอือดเค็ม ซึ่งปลูก ในการปลูกผักเนี่ยจะให้งามแบบนี้มันยากนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆถ้าเราไม่มีสารตัวปรับสภาพดินเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นี่มะเขือเทศนี่เก็บมาได้เกือบเดือนนะครับแต่สภาพต้นเนี่ยมันเหมือนมะเขือเทศที่ยังไม่เก็บลูกเลยนะฮะ
หมอนทองครับ
หมอนทองเนาะปลูกมานานหรือยังคะต้นนี้
2 ปีได้ครับ
2 ปีนะคะ ก่อนปลูกคุณลุงก็ใช้ตัวบานเย็นใช่ไหมคะสารปรับสภาพดินเนาะ
ครับใช้บานเย็น ปัญหาโรคจุดใบด่างนี่มันจะไม่มีนะครับ
อ๋อค่ะ แล้วแถวนี้เขาปลูกกันเยอะไหมคะ
แถวนี้ไม่ค่อยมีนะครับเห็นต้นสูง
ได้ข่าวว่าช่วงแรกๆเอามาปลูกนี่คือ
ตายมั่ง
ตายเหลือต้นเดียวใช่ไหมคะ
จ้ะก็เลยลองใช้บานเย็นดู
เอาก็เลยยังอยู่นะคะ
ยังอยู่ครับ
เซตใหม่นี่ยังอยู่นะคะเพราะว่าใช้บานเย็นตั้งแต่แรก
ยังอยู่ ครับ
สุดยอดเลยบานเย็น
ปัญหาโรคก็ไม่มี
ค่ะ
ดีมากอ่ะ
ประทับใจมากนะคะคุณลุงประทับใจมาก
ประทับใจมาก
ชอบค่ะมันเย็นนะคะดีจริงๆนะคะก็อยากแนะนำเนาะอยากแนะนำทุกท่านนะคะว่าวันนี้นะคะดินก็เสื่อมนะคะ ใช้แต่ปุ๋ยเคมีกันนะคะใช้สารพิษสารแมลงวันนี้เรากินนะคะกินผักที่ปลอดภัยนะคะแล้วเราเองก็ปลอดภัยเพราะว่าเราไม่ต้องไปใช้ยาฉีดฆ่าแมลงอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถที่จะใช้บานเย็นแล้วก็จะแก้ปัญหาตรงนั้นได้นะคะอย่าเข้าใจผิดคิดว่าเป็นปุ๋ยนะคะมันไม่ใช่ปุ๋ยนะคะมันเป็นสารปรับสภาพดินนะคะเป็นเกษตรอินทรีย์นะคะซึ่งตัวนี้นะคะเราใส่ลงไปนะคะหลักๆของเขาเลยนะคะเขาจะไปเน้นให้พืชนะคะกินปุ๋ยดีนะคะก็คือจะทำให้รากขาวรากยาวนะคือไม่ว่าจะเป็นผักนะคะแล้วก็เป็นพวกผลไม้ถ้าได้ใช้บานเย็นนะคะรสชาติกินเข้าไปนี่จะรู้เลยนะคะรู้สึกว่ากัดเข้าไปเฮ้ยถ้าใครได้ใช้แล้วก็เอาไปทานดูค่ะจะเข้าใจเลยนะคะว่าผลผลิตจากการใช้บานเย็นมันดีมากค่ะนะคะแล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ
สารปรับสภาพดินนะบานเย็นฮะอย่าลืมกดไลค์นะกดไลค์กด subscribe นะหรือกดถูกใจในเพจหรือช่อง YouTube บานเย็นดีจริงๆนะผมหมอปลาหมอผีและเกษตรกร บานเย็นหมอปลาขอรับประกันว่ามันดีจริงๆฮะ ลดต้นทุนลดทุกอย่างฮะบานเย็นดีจริงๆครับหมอปลาการันตีด้วยอาชีพหมอผีและเกษตรกรฮะ